สวัสดีจ้าพี่น้องมานี่ วันนี้นุชมากินข้าวขาหมูทำข้าวขาหมูเสร็จแล้วนี่ น่ากินไหม เอ้ผักคะน้าเก็บมาจากสวนเพื่อนนี่ก็ ขาหมูตุ๋นตุ๋นห้าชั่วโมงหรอวะ นี่ก็น้ำจิ้ม ทำไม่ยากดอกพี่น้องทำง่ายๆเนาะ กินข้าวกันเด้อจ้ะ รอเพื่อนรอพี่รอน้องก็ไม่มาจักที่หิวแหละบ่ายกี่บ่ายสองละ ลองทำกินดูด้วยแซ่บๆอร่อยแท้ นี่แหละอยู่เมืองนอกก็ต้องทำกินเองอย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ย มาได้เอาผักอะไรมากินเนี่ย น้ำจิ้มออกเปรี้ยวๆจังหน่อยนะเพราะขาหมูมันเป็นมันมันเลี่ยนอยู่แล้ว เอาเนื้อไว้ให้คุณชายด่า ตัดเนื้อจงเนื้อไว้ให้คุณชายกินด่า ชายกลางชายกลางเขาไม่ชอบกินชายกลางเขาไม่ชอบกินไอ้มันหมู ยังว่าโชคดีที่ว่าทำอยากกินอะไรก็ทำกินเป็นนะนะโชคดีตรงนี้แหละที่ แม่พ่อแม่สอน ทอดไข่เป็นตั้งแต่สามขวบนะพี่น้องจริงๆเลยเนี่ยเพราะว่าสมัยก่อนบ้านยากจนเนาะ สามขวบสี่ขวบนะทอดไข่กินเอง ทอดไข่กระดิบครึ่งนึงดำครึ่งนึง <laughs> กับน้องเอกกับพี่ชายลูกป้าลูกลุง เอาน้ำกันด้วยจ้ะ ลืมลืมน้ำ อบเอออบใส่กรอกด่าเพื่อนเผื่อไอพี่เพื่อนเขาจะมา ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เขามาให้กำลังใจนุชเด้อจ้ะนุชไม่คิดอะไรมากดอก ไม่เครียดดอกแต่ว่าแค่อยากอยากให้เขารู้ตัวเฉยๆก็ได้ไม่ต้องไป ว่าไปด่าคลิปอื่นอีก ก็ได้ไม่ต้องไปเอส่งลงส่งรูปที่มันไม่เหมาะสมให้คนอื่นเขา ออกมาเตือนกันนี่มันดีดีกว่าแบบปล่อยปละละเลยไปไม่มีใครพูดไม่มีใครว่าก็ก็ได้ใจดีเขาเนี่ย คนเราใหญ่ๆกันแล้วนะจะมีความคิดเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็กินข้าวกับผัดไอ้ข้าวคลุกกะปิไป ทำกินเวลาเดี๋ยวก็เบื่อแล้วพี่น้องเอ้ยข้าวคือ ของเป็นมันๆไม่ค่อยกินนะครับ แล้วจนเย็นตอนเย็นนี่กินขนมจีนเพราะว่าขนมจีนนี่ชอบจริงๆชอบเป็นชอบตายเลยเด็กพี่น้อง ชอบชอบลูกชายลูกชายลูกสาว ตอนอยู่อยู่บ้าน ไปบ้านช่วงสงกรานต์ ซื้อขนมจีนยี่สิบโลเอ้ยสิบห้าโล บางทีก็สิบโลเนี่ย ลูกชายกับลูกสาวกินเป็นกิโลกิโลเลยเด็กสองคนพี่น้องมัน เด็กน้อยสมัยนี้ทำกับข้าวไม่ค่อยเป็นดอกบางทีก็ก็อยากลงคลิปอยู่ไอ้ทำข้าวขาหมูเผื่อคนบางคนชอบก็ชอบมากๆไม่ได้ต้มไข่ <laughs> ลืมต้มไข่ใส่ เดี๋ยวปอกไข่ต้มไข่ปอกใส่อยู่แต่ว่ากินข้าวกันลืมลืมจริงๆเลยเดี๋ยวลืมสนิทมันจะทำนู่นทำนี่ทำกับคงกับข้าว แค่เห็นพี่น้องมาให้กำลังใจก็โอ้ยมีความสุขพี่น้องเอ้ยยิ้มออก ก็วันนี้ก็เลยส่งเออ ส่ง ก็เลยแฟนโทรมาบอกเป็นยังไงวะ ก็เลยบอกโอ้ยไม่เป็นไรแล้วว่าเออไม่ได้คิดอะไรมากดอกแค่อยากบอกให้เขาแค่รู้ตัวเฉยๆก็เลยว่าแบบนี้บอกบอกแฟนน่ะ แฟนก็ให้กำลังใจบอกที่รักต้องสู้ๆเด้เพราะว่าเองทำคลิปแบบนี้ต้องมีคนรักต้องมีคนด่า ก็เลยบอกจ้าฉันเข้าใจแต่ว่าเองก็เนาะอยากให้เขารู้ตัวเนาะ ถ้าเขาว่างมากหลายก็ ไปหาทำงานดีกว่าไหมต้องมานั่งด่าคนอื่นเขานะพี่น้อง แม่คิดดูว่าทำข้าวขาหมูตุ๋นห้าชั่วโมงลืมต้มไข่ โอ๊ะใส่กรอกเอาไว้ล้อพี่ล้อน้อง ในขั้นที่ล้อกินพร้อมเขาเขาก็ไปนู่นไปนี่เขาก็มีธุระป้าปังกันเนาะ แต่ว่ากระโทรคุยกันแล้วแหละ เดี๋ยววันไหนรวมพลเดี๋ยวถ่ายคลิปอีก <laughs> รวมพลคนกินข้าว <laughs> นุชก็ขอขอบคุณ ป้าป้าประคองบุญนุ่มเรื่องอะไรนี่แหละจำไม่ได้จำไม่ค่อยได้มันหลายเนาะพี่น้อง พี่น้องหลายคน <laughs> แล้วก็น้องตาย น้องชนที่ช้านั่นแหละแล้วก็น้องแล้วก็คุณหน่อยน้องหน่อยอะไรนี่แหละจ้ะ หลายๆคนจำชื่อไม่ได้หมดหลายคนที่เขาให้กำลังใจดีใจจ้ะดีใจมากๆเลย ถ้า ถ้าเรียกชื่อไม่หมดก็ถ้าออกน้ำไม่หมดก็ขอโทษเด้อจ้าพี่น้องนุชจำไม่ได้จริงๆมากพูดพี่น้องน่ะ <laughs> รักกันเป็นพี่เป็นน้องนี่แล้วดีนะพี่น้องเนาะ น่ารักทุกกุกทุกคนเลยมี พี่น้องเข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจนี่มีแต่คนน่ารักน่ารัก หืม ดอกไอ้ ดอกเขาเรียกดอกอะไรเฮ้ยจะใส่ก็ปลาโลอ่ะ เป็นดอกคล้ายๆดอกจานดอกอะไรนี่แหละ แต่ว่านุชก็เรียกแต่ไอ้เครื่องพะโล้เดี๋ยเรียกไม่ถูก แม่เคยบอกแล้วบอกก็ลืม อืม อร่อยจนพี่น้องอิ่มเมื่อจำ <laughs> รักมาอย่างมาก นุชที่เป็นคนที่ว่าไม่ชอบไม่ชอบเติมสองที่สามที่แล้ว ชอบตักเดียวกินที่เดียวอิ่มเลย บ้านเองก็เรียกไม่ชอบลำลีลำไรนะโคราชเนาะ มันเคยติดแต่เป็นเด็กน้อยได้แล้วพี่น้องเลย พ่อแม่มาก่อนกิน เนาะๆแยะๆพ่อแม่ก็ด่า เป็นจังหน่อยว่า มึงจะมากินอะไรเงียบแยะจักวายเพิ่นละเพิ่น <laughs> เงียบแยะ ใครไม่รู้จักว่าเอเงียบแยะเงียบแยะภาษาโคราชเงียบแยะก็คือกินแบบ กินจุกจุกจิกจิกกินจอกจอกแจ๊กแจ๊กนะกินไม่อิ่มเป็นน่ะนั่นแหละภาษาโคราช กินลำลีลำไร <laughs> โอ้ยหมด น้ำจิ้ม ข้าวขาหมูต้องออกเปรี้ยวๆ อร่อย เพราะว่าขาหมูมันมัน รอเพื่อนมากินดามไม่ทันดอกอิ่มละ หิวข้าว ถ้าเจอกันคลิปหน้าจะนุชว่าจะทำไอ้ขนมจีนน้ำยาป่ามีปลาทูอยู่อยากกินนี่แก อาทิตย์นึงกินขนมจีนไม่ต่ำกว่าสี่ห้ารอบจริงๆจ้ะอย่าเบื่อกันเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่ากินข้าวแบบนี้มันไม่ค่อยมีผักแต่กินไปพวกขนมจีนพวกอะไรก็นี่พวกส้มตำผักมันจะมากกินมันจะกินได้ดีกว่า ถ้ากินข้าวนี่เองกินข้าวกับผักกินได้อยู่ข้าวกับผักหลายๆอย่างแต่ว่ามันจะอิ่มผักเร็วกว่าอิ่มข้าวคนนี้ก็กินข้าวไปเมื่อก็นั่งกินผักอย่างเดียว ไปละจ้าพี่น้องเจอกันคลิปกินขนมจีนจ้าสวัสดีจ้าขอบคุณ ที่ว่าติดตามชมแล้วก็ทุกๆท่านที่ให้กำลังใจนุชเด้อจ้าไปละจ้ารักนะจ้าทุกๆคน